เรื่องกลองสงสัยจริงเพลงดีเกินไปนี่แหละผมเจอกับตัวเองเลย
ครับ ครับ ครับ
คือเพลงนี้มันเป็นเพลงที่แบบขึ้นด้วยความบู๊อ่ะแต่ผมจะถามว่าพี่สามารถทด
อ่าอ่าอ่า
tempo มันไว้ในใจได้ไงว่าไม่ให้มันเร็วเกินไปที่ผมเจอมาแบบคนที่เล่นเพลงนี้มันจะตุ้ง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 
อ๋อ
แล้วเราก็เล่นตามไม่ทัน
อันนั้นอันนั้นเขาตีมือเดียวเขาเลยเร่งทุกคนได้ถ้าอันนั้นเขาตี one and two and three and four and ตุ้มตุ้มโป๊ตึงโป๊ตึงโป๊ตึงโป๊เขาจะเร่งเราได้เขาจะตีตุ้มตุ้มโป๊ตึงโป๊ตึงโป๊ตึงแต่ถ้าเขาตี one and two and three อาจจะเกิดจะอย่างเขาจะเร่งไม่ขึ้นเข้าใจไหม
อ่า
ยังยังไงก็เร่งไม่ขึ้นยังไงพี่ขึงได้เพราะว่าพี่เร็วไม่ได้ไงเพราะตีตึงตึงตึงโป๊ตึงตึงตึงนี่ไง มันถึงเร่งไว้ได้แต่ถ้าเร็วได้หน่อยคือเล่นในคอนเสิร์ตจะเร็วขึ้นกว่า tempo จะขึ้นมาหน่อยอ่า timing จะขึ้นมาหน่อยนึงเพื่อความมัน
อ่าอ่า
แต่ว่าเร่งยังไงมันมันไปไม่รอดหรอกตึงตึงตึงโป้มันจะเร่งได้แค่ไหนแต่ที่เขาเร่งเพราะว่าเขาตีตึงตึงโป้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 เขาตีอย่างนี้ไง
อ่า อ่า อ่า
แล้วมันก็เป็นปัญหาคือผมผมใช้นิ้ว
เป็นปัญหามือเบสใช่
ไอ้เหี้ยเล่นไม่ทัน
เออ เออ แต่ถ้าเกิดเขาเล่นอย่างนี้นะจริง
มันขึ้นบีดมากูก็ตายแล้ว
จริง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  floor tom ต้องขึ้นอย่างนี้ตึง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 ต้องเป็นสองที
อ่า โอเคครับโอเค
อ่าไม่ใช่ one and two and three นี่
อ่า
one and two and three เนี่ยแต่มือเดียวแต่ตรงนี้เขาจะเร่งเราไม่ได้มึงเร่งกูไม่มึงเร่งกูไม่ไปแน่มึงเร่งมึงตายก่อนมึงตายก่อนแน่
อ๋อ โอเคโอเคโอเค
เออต้องอย่างนี้